อ้าวขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ One Bangkok นะจ๊ะวันนี้เปิดวันแรก เป็นยังไงกันบ้างมากันหรือเปล่า ตอนเย็นนี่ลูก คนเยอะมากท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นน่าจะเป็นโซน ตรงนี้น่าจะเป็นโซน เครื่องสำอาง นะครับเราก็เดินเข้าเดินออกกันอยู่นะยามก็จะไล่ทุบ <laughs> สวอตกันมา เดินวนไปวนมาอยู่นะ เพราะยังไม่ได้รู้อะไรเลยนี่ <laughs> ไม่ได้รู้ผังอะไรเลย นะครับแต่เมื่อกี้เจอท่านชัชชาตินะไปดูในคลิป ช็อตได้คลิปสั้นได้นะ เสียงอะไร ด้านบนเหรอ ไปดูด้านบนดีกว่าไหม ด้านบนคือน่ะไปดูด้านบนกันดีกว่า อ้าว แล้วเราก็มาที่ เฮ้ยนี่จัดงานแน่เลยท่านผู้ชม แล้วมาที่ชั้นอาหาร ชั้นหนึ่ง แต่ข้างบนมันคือน่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินออกด้านหน้าดูกันว่ามีอะไร มีคลับ21ด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ชั้น2แบรนด์ก็เป็นแบรนด์หมดละร้านแบรนด์หมดเลยครับท่านผู้ชม นะค่าเช่าขนาดนี้นะ <laughs> จะไป เป็นปกติได้ยังไงใช่ไหม นี่ไม่ได้รีวิวห้องน้ำเลยนะ ตื่นเต้นจัด ก็สวยอ่ะเดิน รีแลกซ์อารมณ์ได้ Tech House Nintendo Switch โอ้โห ของเล่นเพียบโดนสิเนี่ย เดี๋ยวได้กินอาหารแล้วท่านผู้ชม <laughs> หิว ที่นั่งเพียบเลย นะก็หาเวลาว่างมาเดินกันได้